โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตก เรายันแตกแตกทั้งบ้านแตกทั้งหลังแตกทั้งพื้นบ้านเลยจ้าโอ้ สวัสดีพี่ๆชาว PG ทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋ากันด้วยจะได้จัดคลิปเด็ดๆโดนๆให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางเอาแบบจุใจกันไป วันนี้ป๋าขอมาจัดหน่อยกับแม่ค็อกเทลไนท์เพราะรู้สึกว่าห่างหายกันไปนานเราย้อนกลับมาสู่เกมเดิมเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆได้ดูกันอีกครั้งวันนี้ป๋าพกทุนมาที่ 5,000 บาทแต่ป๋าขอดูก่อนกระกันที่ bet 5 บาทแต่ขอดูที่ 30 ไม้ก่อนอันนี้คือเทคนิควิธีของป๋าในการเล่นของ Cocktail Night ขอไล่ bet ก่อนที่ 5 บาทสัก 30 ไม้มาดูกันว่าจะแจกจะจ่ายกันช่วงนี้เลยหรือไม่หรือต้องการอยากจะให้เราขยับ bet ขึ้นให้ดูกันเป็นแนวทางกันไป ก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆอยากให้ป๋าโชว์เกมอะไรหรือพี่ๆไปเล่นกันแล้วหรือยังหรือเล่นเกมอะไรแล้วแตกหนักแตกดีก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย เดี๋ยวป๋าจะไปจัดให้ อยากให้ป๋าโชว์เกมอะไรก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเรามาแลกเปลี่ยนเทคนิควิธีดีๆกันไป สวย เจ ได้อย่างใจซ่า ไหวจ้ะ ลุ้นยาก สวย แถวสองไม่มาไม่มีตัวเชื่อม เคหายแถวแรก โอ้โหเหลือ10ไม้อย่างไม่ไปไหนอย่างไม่ไปไหน สวยแก้วมา โอ้โห แก้วเราไม่เข้าแถวสามยังสวย โอ้ยไปต่อแก้วมา บะขอลุ้นขออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวโอ้โห ใจเต้นตุ้มตุ่มต่ำต่ำตุ้มตุ่มต่ำต่ำมีลุ้นครั้งที่สองครั้งที่สองมาไหมมาไหมมาไหม หลอกให้อยากแล้วก็จากเราไปต่อจ้ะ คูณสองต่อไปยาวๆโอ้โหสวยมาไหม สุดแค่นี้ไม่เป็นไรถ้างั้น ป๋าก็ขอขยับเบ็ดขึ้นเลยก็แล้วกันเราถ้างั้นครั้งนี้ป๋าขออัดแบบหนักๆไปเลยที่เบ็ด50 บาทแต่ครั้งนี้ขออัดไปที่50ไม้ยิ่งยาวกันไป ใน50ไม้นี้จะเข้า scatter เลยหรือเปล่ามา คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอ้โหอย่างสวยถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะนำไป ใช้ก็จัดได้หรืออยากจะจัดช่วงเวลาเดียวกันกับป๋าในช่วงเวลานี้ก็จัดได้เช่น กันเพราะช่วงเวลาที่ป๋าเล่นในช่วงนี้คืออยู่ช่วงเวลา 1 ทุ่ม 55 นาที 1 ทุ่ม 55 นาทีมาถ้าอยากจะจัดเหมือนกันก็จัดกันมา ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดลิงก์ข้างล่างเข้ามา คลิกเข้ามากิจกรรมต่างๆโปรโมชั่นดีๆก็จัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไปสวยคิวต่อโอ้โห แปลงเป็นวาย2ตัวจัดไปเลยจ้ะโอ้โห สวย กินบ้างใจบ้างแบบนี้ป่าชอบโอ้โห โอ้ สวย กินแต่ละดอกนี่ป่าชอบป่าชอบแบบนี้ป่าชอบ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า scatter เริ่มจะมาทีละ2ตัวแต่ยังไม่เจอ3ตัว แล้วก็4ตัว ไม่เป็นไร สวยแปลงเป็นวาย2แถวแบบนี้ก็สวยสิจ๊ะไปจ๊ะ ขออีกได้ไหม มา อย่าลืมนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะให้ป๋าโชว์เกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามา สุดท้าย เบรกแตก เบรกไหมอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็ยังจะเดินหน้าต่อไป เราต้องเอาให้มันสุดถ้ามันไม่เข้าเราก็จะดันมันต่อ เทคนิคของป๋าในวันนี้ของแม่เกมค็อกเทลป๋าขอดูก่อน30ไม้แล้วก็อัดยิงยาวไป50ไม้โอ้โอ้ แล้วป๋าก็จะดัน bet ขึ้นไปอีกทีละ50หมายถ้ายังไม่เข้าอีกก็ดันเข้าไปอีก อันนี้คือเทคนิคที่ป๋านำมา แนะนำในวันนี้นะจ๊ะ คลิป ดีสร้างประคมบทเชิงเท่าดันถ้าพี่ๆท่านใดสนใจจะนำไปใช้ก็จัดได้จัดได้หรืออยากให้ป๋าโชว์เกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาป๋าจัดให้จัดให้ สิมา อะไรวะจ่ายแต่แรกๆหลังๆพักหลังไม่จ่าย อย่าให้ได้บ่นสิ ไม่เป็นไรถ้างั้นเราก็จะขยับ bet ขึ้นไปที่ bet 70ไป50ไม้ไปจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะ30แล้วก็50 50 50จนกว่าจะเข้า scatter ถามว่าเข้า scatter บางครั้งคุ้มไหมบางครั้งก็คุ้มบางครั้งก็ไม่คุ้ม มันมีบางช่วงเวลาอยู่ที่ว่าช่วงเวลาแต่ละคนจะเข้าไปเล่นในช่วงไหนเวลาไหนมาขออีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวจิกรีจิกรี แปลงวายแบบนี้ป่าชอบ มาเลยได้ไหม ไม่แถวแรกก็แถวสองแถวสามก็ได้มาไหม หลอกให้ตะป่าดีใจ สามตัว เหมือนจะมาเหมือนจะมาถ้าเริ่มมาเห็น scatter โผล่มาทีละสามตัวนี้เหมือนจะเริ่มจะจัดให้ละ แต่ต้อง ยิงยาวกันไปก่อนนะจ๊ะดูกันยาวยาว สวยจะต่อละจ้ะสวยจ้ะ ไปต่อโอ้โห เคไหม เรียกได้อย่างใจ เคไม่มาต่อแถวสาม สวย รู้สึกว่ากินทีละสามไม้สี่ไม้ แต่ว่าไม่ใจเลย กินไปทีละสามไม้สี่ไม้ห้าไม้10ไม้ไม่จ่ายคุณจะบ้าเหรอ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อะไรวะอะไรวะ แบบนี้ไม่เอานะไม่ใช่ไม่ใช่ จัดให้ป่าบ้างจัดหน่อยจัดหน่อย เบรกเบรก เบรกไหม สวยแปลงไหวสองตัวแบบนี้อย่างสวยจัดไปขอต่อโอ้โห10ไม่มาแถว3ถ้า10มาแถว3นี้สวย มาเคแถวหนึ่ง อ่ะกินต่อจ้ะสวยไหลยาวไหลยาวเราจะไหลยาว ไหลได้ทีละสอง มา เบรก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  จะไปกับการเข้าบุญฟรีเป็น10รอบจัดไปจัดไป โอ้โห สวยว้ายกู10ไปจ้ะ เข้าฟิลิปปินส์ยากๆแบบนี้จะจัดให้ป่าเลยไหมอู้ ว้าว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  ที่ไหนไม่จัดที่ไหนไม่แตกที่ไหนไม่จ่ายแต่รับรองว่าที่นี่นี่ จ่ายแน่นอนนะจ๊ะมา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  มาจะต่ออีก6หมด อะไรอะไรอย่าว่าจบแค่นี้อย่าว่านะ จัดอีกหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย บ้าบอมาฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรี เบรกไหมโอ้ จื้อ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  ฟรีในฟรีไหม เบรกไหมอยู่ นึกว่าจะฟรีเนี่ยฟรีโอ้โห เขาฟรีจบไปที่ 2,079 บาท ตอนนี้เราย้อนกลับขึ้นมาที่ทุนที่ 5,000 บาท โอ้โห ไปจ้ะ หรือจะแตกนอกโชว์หรือจะแตกนอกโชว์จัดไป10แถว3ในเมื่อยังไม่อัดหนักไม่อัดเต็มท่านั้นก็ ป๋าก็ขออัดหนักแทนก็แล้วกันนะจ๊ะ มาสวย โอเคถ้างั้นป๋าก็จะไม่รอช้าอยู่ใหญ่ถ้างั้นป๋าขอดันต่อนะจ๊ะเพราะเบ็ด70เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจ่ายไม่เท่าไหร่เราก็อัดกันไปอีกที่เบ็ด90ดู อีก50ไม้ถ้าเข้าซ้ำป๋าว่าจัดแน่รอบนี้จะเข้าซ้ำเลยไหมโอ้โหไหลละจ้ะไหลจ้ะแบบนี้เขาเรียกว่าไหล ไหลจ้ะไหลไหลไป เข้าอีกรอบเลยนะถ้าเข้ารอบนี้ต้องจัด มา มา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 โอ้โห เอา ถ้ายังไม่เข้าก็กินเคต่อวะเข้าเลยไหมเข้าเลยไหม สุดแค่เสรดไปจ้า สวย แบบนี้ต้องจัดแบบนี้ต้องจัดแบบนี้ต้องจ่ายอะไรจ๊ะ โอ้ โห รู้เรื่องกระเบื้องแตก เรายันแตกแตกทั้งบ้านแตกทั้งหลังแตกทั้งพื้นบ้านเลยจ้าโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องเรายันกระเบื้องแตกโอ้โห จัดไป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 โอ้โห ที่ไหนไม่แตกที่ไหนไม่จ่ายที่ไหนไม่จัดแต่รับรองว่าที่นี่นี่จัดให้พี่ๆแน่นอนอย่าลืมนะจ๊ะคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามากิจกรรมต่างๆโปรโมชั่นดีๆคือจัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกัน ไปต่อละจ้ะ มาต่อไหม กินแก้วต่อไปจ้ะคูณ6ไปคูณ8ไหม นี่กินเคต่อสิ มาอีกไหมกินเกลต่อโอ้โห นะ อีกสองจัดให้หน่อยดิ อุ้ยเคแถวแรกเคแถวแรก รู้เรื่องกระเบื้องเรายันกระเบื้องแตกจบไปที่ 5,400 กับ18 บาทอู้ย ที่ไหนไม่แตกที่ไหนไม่จัดแต่รับรองว่าที่นี่จัดให้พี่ๆแน่นอนป๋าพกทุนมาที่ 5,000 บาทป๋าจบไปที่ 1,100 กับ43 บาทป๋าบุกนะจ๊ะวันนี้ อย่าลืมนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามากิจกรรมต่างๆโปรโมชั่นดีๆคือจัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไปสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้กันก่อนก็แล้วกันติดตามป๋าได้ที่ช่อง ป๋าใหม่ใส่สุดพบกันในคลิปหน้าเจอกันในคลิปหน้าติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดอย่าลืมนะจ๊ะติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุด สวัสดีครับ